คุณอรนิตค่ะ
ช่วงนี้หลาย ๆ คนนิยมเรื่องของการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพนะคะ เหมือนกับหลายจังหวัดในภาคใต้ค่ะ การปั่นจักรยานเสือภูเขาและจักรยานเสือหมอบนั้นกำลังได้รับความนิยมที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ แต่ว่าขณะเดียวกันก็มีกลุ่มตระเวนขโมยรถจักรยานตามบ้าน เพราะว่าราคาของรถจักรยานบางคันนั้นหลายหมื่นบาทนะคะ ส่วนการติดตามก็ค่อนข้างยาก เนื่องจากไม่มีหลักฐานการครอบครองเหมือนกับรถจักรยานยนต์ ติดตามจากข่าวเด่นประเด็นใต้ค่ะ
นิดหนึ่งทั้งสองคันแล้วก็เลยเข้ามาปุ๊บ นิดหนึ่ง
ภาพจากกล้องทีวีวงจรปิดที่บันทึกพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นจำนวน 6 คน ขับขี่รถจักรยานยนต์จำนวน 3 คัน เข้าในหมู่บ้านนางาม ถนนปุณกันอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ถัดมาอีก 5 นาที กลุ่มวัยรุ่นทั้ง 6 คน ขับรถออกจากหมู่บ้านพร้อมรถจักรยานเสือภูเขาอีก 1 คัน จากนั้นวัยรุ่นกลุ่มเดียวกันยังขับรถเข้าหมู่บ้านบูทานวัลเล่ซึ่งอยู่ใกล้กันเข้าขโมยรถจักรยานอีก 2 คัน ก่อนจะปั่นจักรยานหลบหนีไปตามถนนปุณกัน เจ้าของบ้านที่ถูกขโมยรถจักรยานเชื่อว่าการเข้าขโมยรถจักรยานถึงในบ้านครั้งนี้ คนร้ายน่าจะปีนขึ้นทางรั้วประตูบ้าน แล้วยกรถจักรยานที่จอดอยู่ด้านในส่งข้ามรั้วประตูให้คนร้ายที่รออยู่ด้านนอก และพากันหลบหนี
คาดว่าน่าจะเป็นขบวนการเหมือนกับยกใส่รถกระบะอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าเหตุการณ์มันพลิกผันเมื่อวันรุ่งเช้าทางตำรวจแล้วก็ในทีมงานของชมรมนักปั่นจักรยานด้วยกันเนี่ยที่เขาบอกว่าบ้านติดกันก็โดนในคืนเดียวกัน นะคะซึ่งหลังจากนั้นพี่เขาเอาภาพวงจรปิดมาให้ดูซึ่งมันต่อเนื่องกันกับภาพที่เราไปสืบเสาะมาจากสถานีไทย PBS ที่จับภาพคนร้ายได้เช่นเดียวกันในวันนั้นว่า มีทั้งกลุ่มนี้ปั่นผ่านไปเลย
การปั่นรถจักรยานเสือภูเขาและจักรยานเสือหมอบออกกำลังกายกำลังเป็นที่นิยมของชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนื่องจากมีเส้นทางปั่นจักรยานหลายเส้นทาง เจ้าของร้านขายจักรยานบอกว่าการปั่นจักรยานออกกำลังกายขณะนี้ส่งผลให้จักรยานขายดีและลูกค้าที่ซื้อส่วนใหญ่อยู่ในขั้นมีฐานะ เนื่องจากรถแต่ละคันมีราคาสูงตั้งแต่ 8,000 บาทถึง 100,000 บาทอาจจะเป็นสิ่งจูงใจให้กลุ่มมิจฉาชีพ หันมาขโมยรถจักรยานในช่วงนี้
เพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะเริ่มรู้ราคากันแล้วฮะ เพราะราคาจักรยานนี้ก็ค่อนข้างเป็นราคาที่ค่อนข้างสูง นะฮะเขาก็อาจจะมีแหล่งที่จะระบายออกที่จะขายนะฮะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาไปขายที่ไหนนะ แต่ว่าอย่างที่ร้านก็จะไม่รับซื้อตรงนี้เลย
ด้านตำรวจอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาระบุว่าคดีขโมยรถจักรยานเสือภูเขาและจักรยานเสือหมอบขณะนี้เกิดขึ้นน้อยมากอาจเป็นเพราะเจ้าของจักรยานไม่เข้าแจ้งความเพราะไม่มั่นใจว่าจะได้รถกลับคืน เนื่องจากรถที่สูญหายเป็นเพียงรถจักรยานไม่มีหลักฐานการครอบครองทำให้ตำรวจสืบหาได้ยาก สอดคล้องกับประธานเครือข่ายจักรยานหาดใหญ่ระบุว่าสถิติการสูญหายของรถจักรยานเกิดขึ้นต่อเนื่องแต่เจ้าของรถไม่เข้าแจ้งความเพราะเชื่อว่าได้กลับคืนยากทำให้รู้กันเฉพาะกลุ่มผู้ปั่นจักรยานเท่านั้น
ประมาณ 5-6 คันครับเท่าที่ทราบ ที่อยู่ในกลุ่มที่คนรู้จักกัน แล้วก็ที่ตามข่าวตามหน้าสื่อออนไลน์ทั้งหลายก็นับ10แล้วครับ เฉพาะในหาดใหญ่
ที่การหายมันหายยังไงที่เรารู้
ส่วนใหญ่หายกลางคืนหายในบ้านจอดภายในรั้วในกำแพงแล้วก็หาย โดยไม่ได้ล็อกอะไรเลย ชะล่าใจ
พูดถึงสถิติหายเนี่ยของหาดใหญ่เราเนี่ย มีน้อยนะครับจากที่ผมตรวจสอบดูแล้ว ที่เดือนที่แล้วก็จะมีอยู่1รายแต่เป็นรถจักรยานที่หายในบ้านคนร้ายเนี่ยเข้ามาในบ้านเจ้าของบ้านมาอยู่มาในเวลากลางคืน แต่ความมุ่งหวังของคนร้ายอาจจะไม่ประสงค์ต่อจักรยานอย่างเดียวนะครับอาจจะไปเจอก็เลยเอาไป
ด้านศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถตำรวจจังหวัดสงขลาวิเคราะห์ว่าการสูญหายของรถจักรยานเสือภูเขาและจักรยานเสือหมอบ อาจจะเกิดจากกระแสความนิยมปั่นจักรยานและรถที่ผู้นำมาออกกำลังกายแต่ละคันก็มีราคาสูงหลายหมื่นบาทจึงเป็นแรงจูงใจให้กลุ่มมิจฉาชีพหันมาขโมยรถจักรยานเนื่องจากขโมยได้ง่ายกว่ารถจักรยานยนต์ ภูลวัฒน์นาคทองไทย PBS รายงาน